มื้อนี้หาเห็ดเพาะเด้อจ้าเด้อ ดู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  ฮ่าฮ่า เห็นแต่ เห็ดเพาะขาวค่ะเห็ดเพาะขาว ดีเอาก้นดีเอาก้นคนสิญาติ ยุงกับบินวิ่ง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 อยู่ได้เดี๋ยวนี้ จะเอ ได้จังสี่จะ พี่นะพี่นะ ลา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  หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่ มีอีกบ่ เฮ้ วู้ เอาเห็ดอยู่ เอาเห็ดอยู่เอาเห็ดอยู่ อยู่หมองเฮาพ่อนี่ล่ะอยู่หมองเฮาเอาที่แรกน่ะทุ่งแยงเฮีย เก็บเห็ดเพาะเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เก็บเห็ดเพาะ ถ่ายรูป <laughs> ได้จะไข่สามสี่ ห้า หก เจ็ดย่าเจ็ด แปด โอ้ พ่อจังสี่จัก เก้าสิบโอ้โหได้สิบได้สิบ อีกหมองนี้จะไข่อีกหมองนี้จะไข่หมองนี้สาม สี่ ห้า โอ้โหโอ้โห รอบนี้ได้หาไข่เด้อค่ะ มีอีกบ่ มาผจญภัย แมน เก็บเห็ดเพาะเด้อจ้าว่ามันผจญภัย <laughs> สิเป็นลมแล้วแดดบ่มีเอา เอาก็เอา เออ พี่ผลงานยายตักบ่กล้าถ่ายรูปยานหมู่ญาติ ใส่ยกมือสองนิ้วกันนะ ง่ายง่ายอยากออกคลิป บายบาย ฮิว ฮ้อนฮ้อน
เป็นลมตายแล้ว เป็นลมแจ้งลง
หนูสิเว่ามาในมาน้ำหนูบ่งอนหนูเป็นลม
มา
บัวปลาขาวแหม่ <laughs> พุ่นงาข่อยผู้หนึงจังมันอีหยังอูยูอาญาเกือบกับบ่ใส่ อู้ <laughs> ส่งกะสิโลพ่อส่งโอ้ย
ว่าเป็นหยังเคี้ยข่อยหลายอยู่ เคี้ยสมล้มมัดมันบ่อยู่เคี้ยข่อยยังมีหนามยังอยู่
หมื่นหมื่นบ่
เอาไทยบัดนี้
ลงโซเชียลบ่เอาเอาลงลง
เบิ่งดูนี่
ลงไอ้คนลังมามืออื่น
ของงาข่อย มาโลดไผสิมากับมาโลดทำสุมุนท่า <laughs> เอามากันดู
สมอง
<laughs> คุณป่าว่าพูนน่ะ เบิ่งของงาเขียวดูบัดที่นี่บู๊ย หนึ่งกิโลผ่านไปคุณป่าเกือบกับเฮียน้ำทาง งากับบ่ใส่เกือบ บัดที่นี่สิกินเขาได้บ่นี่
เจ้าสิบ่เป็นลมตายบ่เจ้าไพ่หยังนั่น
ตั้ง ของงานได้ซ้ำนี่ล่ะ
ของงาเป
โอ้ยไพ่